สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฉลยเพศลูกแล้ว ดิว อริสรา เฉลยเพศลูกคนแรก พร้อมมอบรางวัลให้คนตอบถูก ออกมาจัดงานปาร์ตี้เฉลยเพศลูกคนแรกแล้วสำหรับสาวดิว อริสรา งานนี้สามีจัดให้ยิ่งใหญ่ ชวนเพื่อนๆมาร่วมลุ้น ใครตอบถูกได้รับรางวัลเป็นของขวัญแบรนด์ดังระดับโลกเลยทีเดียว ประกาศข่าวดีเป็นคุณแม่ป้ายแดงไปไม่นานสำหรับนางร้ายหน้าสวย ดิว อริสรา ขณะนี้อายุครรภ์ของเธอเข้าสู่เดือนที่ 6 แล้ว อีกไม่กี่เดือนก็จะได้เห็นหน้าลูกน้อย แต่งานนี้แม่ดิวจัดงานปาร์ตี้ชวนเพื่อนๆมาร่วมลุ้นในงานเฉลยเพศลูกคนแรก โดยมีสามีเซบาสเตียน คอยสนับสนุน จัดงานให้จนใครๆก็อิจฉา และในวันนี้ 9 กรกฎาคม 65 ดิว อริสราได้ฤกษ์ดีในการเฉลยเพศลูกคนแรก ซึ่งเธอและสามีได้ทำการเฉลย โดยเปิดกล่องลูกโป่งออกมาเป็นสีฟ้า คือได้ลูกชาย ทำเอาเพื่อนๆพากันเฮลั่น ร่วมแสดงความยินดีไปกับทั้งคู่ เท่านั้นยังไม่พอ วันที่ดิว อริสราประกาศตั้งครรภ์ เธอเคยให้เพื่อนๆช่วยกันทายเพศลูกเอาไว้ ถ้าหากทายถูกจะมีของรางวัลมอบให้ และครั้งนี้ของรางวัลที่จะมอบให้กับคนทายถูกก็คือ แหวนบลูการีสุดปังราคาไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เหล่าบรรดาเพื่อนๆต่างโพสต์ภาพแสดงความยินดีกับดิว อริสราและเซบาสเตียนกันเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญคุณแม่ดิวยังสวยออร่าจับในทุกๆวัน อย่างไรคมชัดลึกบันเทิงขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ